นี่มันได้แบบนี้ปะ
วันที่ 23 ตุลาคม 2565 นะครับ น้ำเริ่มลดนะครับ เส้นทางหลักเข้าตัวจังหวัดอุบลราชธานีนะ สามารถใช้รถขนาดใหญ่ รถ FTS ข้ามได้นะครับ ถ้ารถเล็กอย่าง รถกระบะหรือรถปิกอัพนี่ อาจจะเกิดปัญหานะครับ อาจจะดับได้ ข้างหน้าที่เห็นไกลๆรถสีส้มเป็นรถของปภ.นะครับ รับส่งผู้โดยสาร สำหรับรถของเรานะครับ วันนี้ เป็นรถ FTS นะครับของวงดนตรีหมวดดุริยางค์มณฑลทหารบกที่ 22 นะ วันนี้รับภารกิจ สนับสนุน การช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ที่ศูนย์ บริเวณวัดเลียบนะครับ กับกลุ่มของ พี่บินบรรลือฤทธิ์แล้วก็มูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ ทางด้านขวามือของผมนะครับ เป็นรถ ติดเครื่องหมายของกาชาดนะครับ นี่น่าจะ รับส่งผู้โดยสารที่มีความจำเป็นที่จะต้องมาทำงานนะครับ เหมือนกันนะครับ ร้านดูโฮมนะครับ น้ำยังท่วมสูงอยู่นะครับ เปรียบเทียบกับปี 2562 ก็อาจจะไม่ท่วมมากขนาดนี้แต่ กระแสน้ำจะแรงกว่า ปีนี้นะครับเมื่อปี 62 นะครับ จากประสบการณ์ที่เคยเห็นนะครับก็ ช่วงปี 62 เรา หน่วยเรานี่ เรียกว่าปฏิบัติงานกัน ทุกวันเลยนะครับไม่เว้น ข้างหน้าน่าจะจอดส่งผู้โดยสารนะครับ ภาพภายในร้าน ยูโฮมขายวัสดุก่อสร้างนะครับ ก็ยัง มีการระบายน้ำออกจากร้าน